จือช้ครับผมสมพงใช้วิธีครับเป็นต้นเรืออยู่เรือวิ่งระหว่างประเทศครับผมเจ้าจือฟอเจ้าอาจันท์พ่อโนราตอนนี้เป็นพยาบาลาวิชาชีพอยู่ทีโรงพยาบาลมหาชัยเจ้า i love you. What don't life could hold. See don believe chance. Think the choice make ประทับใจชอบความเป็นที่ความเสมอต้นเสมอปลายคอยดูแลเขาคอยว่าว่าเออเป็นห่วงเป็นใย,ยตลอดเป็นคนที่ อาจจะมา,าอู้นักแต่ว่าเออความมู้ซึกของเขาเขาจะแค่เขามากที่สุดเลยครับใช้นี่ก็เหมือนกันก็นกนคือว่าตั้งแต่โคบจนถึงเดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนเดิมมาตลอดแล้วก็มันแบบมีน้อยลงอะคะ่ะมีแต่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เขาจะเป็นคนที่ประมาณว่าดูแลทุกทุกอย่างเลยเจ้าจะเป็นห่วงก็จากนี่ก็จะดูแลพอคืดีดียิ่งขึ้นหล่จะจากมาเนี่ยเพร,ะเ,พร,ะ,เพระเสียใจครับ จ้าก็เหมือนกันจะสัญญาว่าจะรักแล้ก็จะดูแลตลอดไปเจ้า Save you.